โอเค สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม นะครับ ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับ เพียงคุณเป็นคนเลี้ยงวัวนะครับ เราคือเพื่อนกันนะครับผม ไม่เคยเจอใครเลี้ยงวัวแบบนี้เลยนะครับผม อยู่กับคุณเที่ยงนะครับ คุณเที่ยงสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวสักหน่อยครับ
ครับเที่ยงนวสินามครับ
ครับ
อยู่บ้านไอแดกครับ
ครับ
ตำบลจังแอนอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับ
คุณเที่ยงสะดวกฝากเบอร์ไว้ไหมหรือว่ายังไง
ได้ครับ
ฝากเบอร์ไว้หน่อยครับผม
ศูนย์เก้าหนึ่งหกหกหนึ่งสองเก้าสามแปดครับ
ผมถามก่อนเลยว่าอะไรที่จุดประกายให้มาเลี้ยงวัวคุณเที่ยง
ก็คือ ตอนแรกก็คือว่าจะเกษียณงานผมก็เลยเตรียมตัวว่าเวลาเกษียณงานก็จะได้มาอยู่บ้านอยู่อะไร
ครับผม
ครับ ก็คือจะมาอยู่แบบสบายๆไม่ต้องไป ลำบาก
อืม
การเลี้ยงวัวก็ไม่ต้องไปเกี่ยวหญ้าไปตัดหญ้าให้กินก็คือเราวางแผนไว้แล้วก็ใส่น้ำใส่ แปลงทำแปลงหญ้าไว้ให้กินเราก็ปล่อยไว้ธรรมชาติมันเลย
ครับ ผมถามเลยว่าทำไมถึงพูดว่าไม่เหมือนที่อื่นเลย
ก็คือไม่เหมือนที่อื่นก็คือนานๆผมจะมาดูทีหนึ่งไม่ได้ไม่ได้มามาดูทุกวันทุกวันประมาณเดือนหนึ่งหรืออาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์ผมมาอีกทีหนึ่งครับอย่างนี้
ครับ อืม โห เป็นเดือนเลย
ครับผม
มีแบบนานสุดกี่เดือนถึงมาดู
ประมาณสองเดือนได้
สองเดือน
ครับผม
โอ้โห ผมถามหน่อยว่าทำไมถึงมั่นใจว่าวัวเราถึงอยู่ได้สองเดือนโดยที่เราไม่มาดูเลย
ก็คือทีแรกๆผมก็ ก็มาดูอยู่ผมก็มาดูประมาณอาทิตย์หนึ่งมันก็ดูดูดูมันก็อยู่นี่มันก็ไม่ไปไหนเลยมันมันกินเสร็จปุ๊บมันก็นอนนอนนอนกินอิ่มเสร็จปุ๊บมันก็ลุกขึ้นมากินหญ้าเสร็จมันก็นอนนอนกินน้ำกินหากินเองของมันเลย
อืม
ไม่ต้องไปยุ่งมันเลยครับ
ผมถามหน่อยคุณเที่ยงว่าคุณเที่ยงวางระบบเนี้ย ตั้งแต่ตอนไหน นานแค่ไหนแล้ว
ประมาณ ประมาณหลังโควิด
หลังโควิด
ครับ
เริ่มเลี้ยงแบบนี้เลย
ครับผม
อะไรที่จุดประกายให้เราแบบอยากจะทำแบบนี้
คือ ทีแรกนะผมผมไปเลี้ยงอยู่ที่ที่เมืองใช่ไหม
ครับผม
มันไม่ไหวในการตัดหญ้า
อ๋อ
ตัดหญ้าทุกวันทุกวันเขาคือไม่มีเวลาเราก็ไม่มีเวลาด้วย
ครับ
ทีนี้เราก็หาคิดวิธีว่าทำยังไงเราจะสบายไม่ต้องเหนื่อยมาก
อืม อืม
เราก็เริ่มต้นเราเราก็เป็นมามาแบบนี้แหละเราก็ค่อยค่อยๆมาศึกษาดูว่าวัวเราจะ วางแผนทำคอกทำอะไรให้มันอยู่ยังไง
ครับ
แล้วก็มาทำ ทำรั้วแล้วก็เอาโซลาร์เซลล์มาใส่
อืม
กั้น
ข้อดีมีอะไรบ้างครับคุณเที่ยง
ก็ดีก็ดีเราไม่ต้องไป ตัดหญ้าไม่ต้องไปหาน้ำหาอะไรให้มันกินเลยครับ
ครับผม
มันก็จะกินของมันเอง
ข้อเสียล่ะที่ทำแบบนี้
ข้อเสีย มันก็ ข้อเสียเราไม่ค่อยได้มา ไล่จับมันมันลำบากหน่อยแค่นั้นเองข้อเสีย
อืม คือวัวตื่นใช่ไหม
ครับผม
อ๋อ วัวจะตื่นเรานี่เอง
ครับผม
อ๋อ วัวตัวไหนที่แบบคุณเที่ยงเอามาตัวแรกเลย แล้วเริ่มมาทำแบบเนี้ย
ก็คือตัวแรกก็คือแม่แม่ใหญ่นู่น
อ๋อ แม่ใหญ่จะอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหม
ครับผม
พ่อคุมฝูงจะอยู่ตรงนี้
ครับผม
พาไปดูหน่อยพ่อคุมฝูงหน่อยครับผม ระบบหล่อเลี้ยงยังไงครับ เห็นบอกว่าในสูบน้ำอย่างเงี้ย
น้ำก็คือปล่อยให้มันมันเต็มแล้วมันจะไหลล้นออกไปของมันเอง
อืม
กระจายของมันเองไปเรื่อยๆครับ
คือการสูบน้ำคือเปิดไว้ตลอดเวลาเลย
เปิดไว้ตลอดเวลาถึงเวลาปุ๊บเราเปิดทิ้งไว้ถึงแดดออกปุ๊บน้ำก็จะไหลออกมาเลย
ครับ เดี๋ยวค่อยพาไปดูทางนู้นนะครับ
ครับผม
แกใช้ระบบนี้นะครับผม เลี้ยงวัวในฟาร์มนะครับ คือไม่ต้องอยู่ฟาร์มเลยครับ อยู่แต่กรุงเทพทำแต่งานประจำครับนะคือให้วัวเขาเลี้ยงตัวเองไปพูดตรงๆแบบนี้แหละ
ครับผม
อืม นี่ครับ ก็จะใช้พ่อคุมฝูงแบบนี้ นานๆมาดูวัวทีนะครับ สุดยอดจริงเลย โอ้โห มีช้าสุดคือสองเดือนนะครับ ไม่ได้มาดูเลย ตอนที่มาดูเป็นไงบ้าง ที่แบบเว้นไปสองเดือนครับคุณเที่ยง
มันก็อยู่ปกติของมันไม่
อยู่ปกติเลย
ครับปกติครับ
นี่ครับ อันนี้เป็นวัวสาวใช่ไหม
ครับอันนี้ลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกนั่น
โอ้ ลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหก
ครับผม
ผสมอย่างตัวนี้
ยังครับยังครับเป็นแม่สาวอยู่ครับ
ยังใช่ไหม หญ้าจะเป็นหญ้าธรรมชาติเลยใช่ไหม
ธรรมชาติเลยครับ
ครับผม ทำไมถึงเลือกพ่อพันธุ์ตัวนี้ครับคุณเที่ยง
ต้องการเนื้อครับ
ต้องการเนื้อ
ครับ
อันนี้เขาเป็นสายพันธุ์อะไรยังไงครับ
น่าจะเป็นแองกัสครับ
แองกัส
ครับ
อ่า เป็นแองกัสนะครับ เดี๋ยวพาดูใกล้ๆ เฟรมก็ไม่ใหญ่มากนะครับ อ่า นี่ครับ
อันนี้สองปีนิด
สองปีนิดๆ จะใหญ่กว่านี้อีกเยอะ ครับผม อ่า ได้มายังไงครับตัวนี้
ตอนนี้ก็คือ มันจะมี ไปซื้อของของน้องสาวมา
อ๋อ ไปซื้อของน้องสาวมา
ครับ
อืม จะใช้ตัวนี้เป็นหลักเลยใช่ไหม
ครับผมก็คือจะเอาตัวนี้มาเป็นหลักก็คือหลังจากเราผสมเทียมเสร็จปุ๊บก็รอตัวนี้โตก็จะผสมไปเลย
ครับผม เดี๋ยวเดินดูไปเรื่อยๆนะครับ
ครับผม ครับ
อ่า เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันครับ
เอาไปดูตัวแม่ใหญ่ตรงนี้
ไปดูแม่ใหญ่กัน ก็จะล้อมไฟไว้ทั่วเลยนะครับ ใช้ระบบโซลาร์เซลล์นะครับผม
ครับ
อ่า
อันนี้เราไม่มีไฟฟ้าไม่มีอะไรเลยนะครับ
ครับ
เป็นโซลาร์เซลล์เราก็ถึงแดดออกปุ๊บเราจะมีแบบลูกหนึ่งเก็บใส่ไว้แค่นั้นเอง
อืม ทำงานอะไรอยู่ครับตอนนี้
ผมทำบริษัทอยู่ครับ
อยู่บริษัท
ครับผม
อ๋อ แน่นอนมากเลยครับ
ทำเอง
มองการเลี้ยงวัวยังไง
ก็คือว่าถ้าเราบริหารดีๆเราก็ไปได้นะ
ครับผม
มันไม่ไม่ขาดทุนเลยครับ
ถูกต้องเลย อืม
ก็ดูที่ผมเนี่ยผมเอามาแม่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 ใหญ่แม่นี่ใช่ไหม
เห็นไหม ครับ
มันก็ออกลูกออกหลานมา
อืม
ผมขายไปขายลูกมันตัวผู้ไปตัวเดียวผมก็ได้ทุนคืนแล้วครับ
ได้ทุนคืนแล้วใช่ไหม
ครับผม
แม่เขายาวๆใช่ไหม
ครับผม
อ๋อ
ครับ
ตอนซื้อซื้อมาเท่าไหร่ครับ
ตอนซื้อมาซื้อสองหมื่นแปด
สองหมื่นแปดขายลูกไปเท่าไหร่ครับ
ขายลูกไปสองหมื่นแปดครับ
นี่ไง อันนี้ก็เหมือนกับเป็นวัวฟรีแล้ว
ครับ
เลี้ยงแบบนี้ด้วยนะครับ ผมบอกเลยว่าเลี้ยงแบบปล่อยจริงๆนะ
ครับ
นี่คือเลี้ยงแบบปล่อยจริงๆ ไม่ได้มาดูวัวเลยนะครับ ยอมเลย แม่ก็เฟรมใหญ่มากนะครับ อันนี้เป็นลูกเขาจะให้เดินตามเนี่ย
อันครับอันนี้ เค เอฟ สามหนึ่ง
อ๋อ ลูกของ เค เอฟ สามหนึ่งโอ้
ครับ
แต่ส่วนใหญ่ก็ผสมเทียมเนาะเมื่อก่อนใช่ไหม
ครับเมื่อเมื่อก่อนผสมเทียม
แต่เดี๋ยวนี้คือจะใช้ทับตัวแล้ว
ครับผมก็คือมาปล่อยแล้วเราไม่ค่อยมีเวลามา
อืม
นี่เราจะให้มันผสมพันธุ์เราไม่ต้องไปไปลำบากกับมันเลย
ครับ
ครับ
พาไปดูตัวผู้ตัวสีแดงนะครับ
ครับ
ตัวนี้นะครับผม ที่ผมได้เจอกับคุณเที่ยงนะครับ มาจากตัวนี้นะครับ คุณเที่ยงโทรมาหาผมเลยนะครับ นี่นี่นี่ นี่ ตัวนี้มาจากคุณครูนะครับผม มาจากฟาร์มคุณครูนะครับ พัฒนาแรนนะครับ นี่ อันนี้เป็นลูกวัวเลือดร้อยนะครับผม นี่
จะมาเป็นพ่อพันธุ์หมูครับ
เอามาเป็นพ่อพันธุ์คุมฝูงในอนาคต อันนี้เป็นลูกของสาย เอส จี ตองหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นอนาคตพ่อพันธุ์นะครับ คุณครูครับมาดูแล้วครับผมนี่คุณครูแกก็อยากเห็นนะครับนี่นี่เห็นไหม นี่อยู่ดีครับผมคุณครู ไว้คุมฝูงครับผม คุณเที่ยงดีใจไม่ได้ตัวนี้
ดีใจมากเลยครับ
ครับผม
อาจารย์โทรมาถามบอกว่าจะขายต่อไหม
อืม
ผมว่าไม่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 แล้วผมเอามาปล่อยไว้ให้เป็นเพื่อที่จะมาคุมฝูงตัวนี้
ครับผมสายเขาระดับ เอส จี ตองหนึ่งครับเชื้อสายระดับโลกอ่ะ
ครับผม
แต่คุณครูแกปล่อยมาแบบราคาเกษตรกรจริงๆอ่า
ครับ ก็ผมก็ ขอขอบคุณอาจารย์ด้วยที่เปิดโอกาสให้ผมได้ไป ตัวนี้มาครับ
ครับโทรมาหาผมเลยใช่ไหมโอ้โหแน่นอนว่าผมยังตกใจเลยเอ้าคุณเที่ยงได้ไปเหรอโอ้โหตั้งแต่เจ็ดนาทีแรกครับวัวตัวนี้ไปเลยนะครับผมลงคลิปไปนะครับคุณเที่ยงเร็วจริงๆ
ครับ ครับ
โอ้โหสุดยอดมากเลยไปคุณเที่ยงเดี๋ยวไปดูระบบน้ำกัน
ครับผม
อ่า นี่ครับบรรยากาศก็ร่มรื่นดีนะครับผม
เนี่ยเวลามันกินเสร็จปุ๊บมัน แดดออกปุ๊บมันก็มานอนตามร่มนี่
ครับผมลืมถามว่าเนื้อที่ทั้งหมดตรงนี้กี่ไร่ครับ
เนื้อที่อยู่ที่นี่ประมาณ ห้าสิบเจ็ดไร่ครับ
โอ้โห
แต่ผมก็แบ่งทำนาหน่อยนึง
อ๋อ
แล้วก็อ้อยตรงนั้นก็จะให้มันกินปีนี้แหละนี่ประมาณสามสิบกว่าไร่ครับ
สามสิบกว่าไร่นะครับผมปล่อยที่เลี้ยงวัวนะครับวัวทั้งหมดกี่ตัวครับ
วัวทั้งหมดสิบสามตัว
ครับ
ก็คือเราได้จำหน่ายออกไปแล้วประมาณ
อืม
เจ็ดแปดตัวครับ
ครับผมนี่ก็จะปล่อยน้ำไว้แบบนี้นะครับนี่ครับ นี่ชุ่มแบบนี้นะครับ
น้ำจะไหลธรรมชาติของมันเลย
ครับ จากปากคุณเที่ยงแล้วว่าถ้าเลี้ยงวัวรู้จักระบบจัดการที่ดีไม่ขาดทุนแน่นอน นี่ครับ
ไม่ต้องไปยุ่งยากกับมันละ
ไม่ต้องยุ่งยากอะไรเขียวชอุ่มเลยนะครับ อืม เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันครับ
ตรงนั้นผมที่ไว้ว่าจะทำคอกใหม่ตรงนี้
จะทำคอกใหม่ฝั่งนู้นอีกอ๋อ
ครับตรงนี้
อันนี้เป็นคอกเก่าเลยใช่ไหมตรงนี้
คอกเก่าเลยคอกเก่าที่อยู่ตรงนี้
โอ้ ครับ นี่ครับผมระบบโซลาร์เซลล์
ครับ
ผมขอถามค่าใช้จ่ายหน่อยคุณเที่ยงพอจำได้ไหม
ค่าใช้จ่ายตรงนี้อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นแปดครับ
สี่หมื่นแปดคือเบ็ดเสร็จเลย
เบ็ดเสร็จทุกอย่างเลยครับ
โอ้สี่หมื่นแปดรวมเจาะรวมอะไรทั้งหมดเลย
ทั้ง ครับผม
อ่านี่ครับ นี่ บรรยากาศดีมากครับดูฝั่งนู้นครับ นี่แกก็จะสูบน้ำไปแบบนี้ตามท่อตามอะไรนี่แหละครับผมสูบไปเรื่อยๆ คือเปิดไว้อย่างนี้เลยแดดออกก็น้ำออกแค่นั้นเอง
ใช่ครับ
เห็นไหม
เทออกน้ำออก
ครับสุดยอด
มันก็จะไหลไปล้นไปของมันเรื่อยๆ
อืมมองอนาคตในการเลี้ยงวัวของคุณเที่ยงยังไง
ก็คือ ต้องการอยากจะ พัฒนาไปเรื่อยๆครับ
ครับ
ว่าเรา จะเลี้ยงแบบไหนที่จะให้เราอยู่สบายอนาคต
อืม
เราไม่ต้องไปลำบาก
คือคุณเที่ยงวางแผนไว้แล้วว่าถ้าเกษียณมาก็จะมาเลี้ยงวัวนี่แหละ
ครับผม
ขอย้ำอีกครั้งว่าวัวเลี้ยงตัวเองนะตอนเนี้ย
ครับผม
สุดยอด
ครับ
ใช้ระบบวัวเลี้ยงตัวเองนะครับ
ครับ
เที่ยงไปทางนู้นนะครับ อันนี้มันขึ้นเองใช่ไหมเนี่ยต้นสูงๆเนี่ย
ขึ้นเองครับขึ้นเอง
อ๋อ
ตรงนี้ก็มีปลาเยอะอยู่
ตอนนี้ก็มีปลาเยอะอยู่
ครับ ปลามีตัวใหญ่
เลี้ยงปลาไหม
เราเอามาปล่อยตั้งแต่ที่แรกนั่นปล่อย
ครับผม
ปล่อยธรรมชาตินั่นเลย
ปล่อยธรรมชาติเลย
ครับผม
เดี๋ยวขอเดินไปเรื่อยๆไปดูคอกวัวอีกที่หนึ่ง เห็นไหม ตัวไหนที่ซื้อมาแพงที่สุดครับคุณเที่ยง
ก็คือแม่นี่แหละครับตัวนี้
แม่แดงนี่ใช่ไหม
แต่ว่ามันก็ได้ทุนหมดแล้ว
ได้ทุนหมดเลยใช่ไหมโอ้โห
ครับผม ขายตัวไปขายลูกไปสองตัวแล้ว
ขายลูกไปสองตัวแล้ว
ครับผม
เจ๋งมากเลย ซื้อแม่เขามาเท่าไหร่ครับ
ซื้อมาตอนนั้นที่แพงๆอยู่เจ็ดหมื่นมั้งตัวนี้
เจ็ดหมื่น
ครับขายลูกไปสองตัวแล้ว
ขายลูกตัวแรกไปเท่าไหร่ครับ
ขายลูกไปตัวแรก สองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ด
ครับ แล้วก็มาอีกสามหมื่น
สามหมื่น
ให้ลูกเขาเนี่ยลูกเขาเนี่ย
อันนู้นก็ลูกอีกตัวหนึ่งเขาอีก
ครับผม ยังไม่ได้ขาย
มีลูกสามตัวแล้วนะครับผม
ครับผมสามตัว
เหมือนได้วัวฟรีไปแล้ว
ครับผม
สุดยอดเลยครับผมเนี่ยการเลี้ยงวัวเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นการลงทุนก่อนเนาะ
ครับผม
เลี้ยงใจเย็นๆนะครับ
ครับใจเย็นใจเย็นไม่ต้องไป
อ่า
ไม่ต้องไปรีบร้อนอะไรเลย
อืม
เดี๋ยวมันก็ได้มาของมันเอง
ครับ
ถ้าผมขายทั้งหมดนี้มันก็ได้เยอะอยู่
ได้เยอะอยู่ครับ
ครับผม
เพราะเลี้ยงวัวดูดูครับผม วัวสมบูรณ์มากเลยนะ
ครับ
วัวเลี้ยงตัวเอง โอ้โหแต่คือระบบจัดการเขาดีนะครับผม คือเปิดน้ำทิ้งไว้ตลอดเวลานะครับหญ้าจะมีให้กินตลอดนะครับ
ครับพอมันกินทางนี้หมดมันก็ลงไปกินทางนู้นทางนู้น
อ่า ครับ
เดี๋ยวทางนี้ก็ขึ้นมา
อืม สุดยอดเลย
มันก็ขึ้นมาเดี๋ยวมันก็เขียวขึ้นหมด
ครับ อืม
มันก็เริ่มเขียวแล้วนี่
ครับผม
ครับ
เห็นไหม จัดการดีมีชัยไปกว่าครึ่ง
ก็คือ ก็คือคือผมต้องการที่อยากอยากจะให้ เอฟ ซี ที่เลี้ยงวัวไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายก็คือทำแบบเนี้ยมันก็จะสบายเรา
อืม ครับผม
อายุมากๆเราก็ไม่ต้องไปเหนื่อยไปอะไรของมันเราก็ปล่อยไปเรื่อยๆมันก็
อืม
ขึ้นมาของมันเองแหละครับ
ผมขอชมเลยคุณเที่ยง เป็นที่แรกเลยที่แบบเลี้ยงวัวแบบนี้ครับ
ครับผม
เจ๋งมากเลย
ครับ
ไปดูตรงนั้นหน่อยได้ไหมครับ
ตรงนั้นก็เป็นที่ให้มันหลบฝนหลบอะไรแค่นั้นเอง
โอ้ครับ มีรถเก่าด้วย
รถเขาไม่รถไถอยู่
แน่นอนจริงๆครับ แต่วันนี้ยังไม่มีวัวขายใช่ไหมคุณเที่ยง
ยังครับ
ยังใช่ไหมนี่ อ่า
นี่แม่แม่นี่ก็
แม่นี่ก็ท้องแล้ว
แม่นี่ท้องแม่ลูกมันจะได้
อ๋อลูกเขาตัวนี้
ครับ
อ่า เลี้ยงไปเรื่อยๆครับผม
อ่านะไอ้แม่ผสมเทียมมาเนี่ย
ฝั่งนู้นผสมเทียมมา ชาโลเล่
ครับแม่มัน
แม่เขาอยู่นู่น
ครับผม
ดูครับผมดูหญ้านะครับ เขียวชอุ่มเลยนะครับ
เนี่ยน้ำผมเปิดใส่บ่อมันมาล้นมา
ครับ
ล้นมานี่มาประมาณนี้
อืม นี่ครับ การเลี้ยงสัตว์อะไรก็ต้องบอกนี่คือเราไปเร่งเขาไม่ได้นะครับอ่า
ครับ อันนี้จะทำที่จะทำเป็นคอกตรงนี้
ต้องใจเย็นๆตรงนี้จะทำเป็นคอกใหม่
ครับผม
อ่า นี่ครับ สุดยอดเลย
วางแผนนี้ นี่ครับ
นี่มาดู แปลว่านี่ไม่เคยได้ใช้งานเลยใช่ไหมนี่ อุปกรณ์เนี่ย
ก็ใช้ก็ ถ้าผมมาเวลาว่างๆผมก็ไปไถไปตัดอะไรตรงนี้
ครับ
ที่ปิดคนา
คันนี้ล่ะ เมื่อก่อนทำอะไรครับ
อันนี้มันทุกอ้อยไปก่อน
อ๋อ มันทุกอ้อยโอ้โห
ครับ
สุดยอด ที่วัวหลบฝนครับ
อยู่ฝั่งนู้นด้วย
สุดยอดเลยครับคุณเที่ยง ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
อยากให้คุณเที่ยงให้กำลังใจกับคนเลี้ยงวัวที่แบบกำลังท้อในเรื่องราคาวัวอะไรต่างๆนานานะครับ
ครับไอ้ราคาวัวนี่เราไม่ต้องไปสนใจเลยครับ เราเลี้ยงวัวของเราให้ไปสมบูรณ์สมบูรณ์เต็มที่ก่อน
อืม
ถึงเวลามันก็ได้เองแหละครับ
ครับผม
ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณคุณเที่ยงมากเลยครับ
ครับผมครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ สุดยอด